มาดูกันที่ประเด็นของวายุภักษ์กันนะครับ ก็จากกระแสการคาดการณ์ว่าจะมีเม็ดเงิน เอ่อเข้ามาซื้อหน่วยลงทุนของกองทุนไทย อี เอส จี
ครับ
นะหรือที่เรียกกันว่ากองทุนรวมไทยเพื่อความยั่งยืนไทย อี เอส จี Fund นะฮะก็คาดการณ์ว่าจะคึกคักในช่วงปลายปีนี้ เนื่องจากว่าเป็นกองทุนนะครับที่สามารถใช้ สำหรับการบริหารภาษี เงินได้บุคคลธรรมดานะครับฉะนั้นแล้วก็น่าจะได้รับความนิยมแล้วก็ด้วยเงื่อนไขหลักเกณฑ์ที่ก็ดูแล้วมันจูงใจมากกว่าตัวของ Super Saving Fund
อืม
ทั้งในแง่ของระยะเวลาการลงทุน นะฮะทั้งในแง่ของสิทธิประโยชน์ในการลดหย่อนภาษี
ครับ
นะแล้วก็ขอบเขตการลงทุนนะดูแล้วมันน่าจะเซ็กซี่กว่าหลายขุม
อืม
นะฮะก็เลยทำให้เกิดกระแสการคาดการณ์ว่าจะมีเม็ดเงินเนี่ยไหลเข้ามามากพอสมควร เอาละนั่นก็เป็นเรื่องของไทย อี เอส จี Fund
อือฮึ
ซึ่งประเด็นตรงนี้เองเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดการตั้งคำถามว่าเดี๋ยวถ้าเงินของไทย อี เอส จี Fund เข้ามาแล้วแล้วเขาเริ่มมาลงทุนเนี่ย
อา อือฮึ
วายุภักษ์ที่ขณะนี้ซื้อไปเพียงน้อยนิด
อา
เดี๋ยวจะต้องไปซื้อแข่ง
อือฮึ
แล้วมีต้นทุนที่สูงขึ้นหรือไม่
เออๆครับ
ฉะนั้นให้ดี สำหรับวายุภักษ์เอง
อือฮึ
ก็ควรจะต้องชิงลงมือก่อนไหม
อืม
ในเมื่อตัวเองเนี่ยมีเงินพร้อมอยู่แล้ว
<chuckles> ครับอามีอยู่แล้วนะมีอยู่แล้วหน้าตักมีแล้วนะครับ <chuckles>
จึงมีการตั้งคำถาม
ครับ
นะฮะ จากประเด็นนี้ไปที่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
อือฮึ
ก็ออกตัวเป็นแหล่งข่าวจากวงการบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนก็แล้วกัน
อือฮึ
ก็เปิดเผยกับทีมข่าวข่าวหุ้นธุรกิจนะครับว่าตรงนี้ถือเป็นกลยุทธ์หลักนะในการที่จะต้อง เริ่มลงทุนนะฮะมากขึ้น ซึ่งกองทุนรวมวายุภักษ์หนึ่งก็ตั้งเป้านะฮะที่จะเริ่ม ซื้อหุ้นไทย ในช่วงที่เหลือของปีนี้ ให้มากขึ้นนะครับแต่ก็ยังคงกลยุทธ์ไม่เน้นไล่ลงทุนแต่เน้นตั้งรับ แล้วก็จะพยายามลงทุนให้ทันก่อนที่เงินจากกองทุนรวมไทยเพื่อความยั่งยืนจะไหลเข้ามาในช่วงปลายปี ทั้งนี้เพื่อจะลดความเสี่ยงด้านราคา ซึ่งภายใต้เกณฑ์นะฮะหรือว่าเงื่อนไขการลงทุนใหม่ของไทย อี เอส จี เนี่ย ก็ดูแล้วมีแนวโน้มที่จะมีเงินไหลเข้ามาลงทุนมากขึ้นก็คือจะได้รับความนิยม นะฉะนั้นจึง เป็นความจำเป็น
อือฮึ
ของวายุภักษ์ที่ถ้าอยากได้ต้นทุนดี
อืม ครับ
ก็ต้องซื้อก่อน
อืม
นะทั้งนี้ก็มองว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยเป็นช่วงผันผวนตามตลาดโลกก็ถือว่าเป็นโอกาสเป็นจังหวะที่ดีละ ที่ทางวายุภักษ์นั้นจะเริ่มเข้ามาลงทุนได้ตามแผน ซึ่งเขาก็ตั้งเป้าจะสร้างผลตอบแทนนะฮะให้ได้ตามกำหนดก็คือในระดับ สามถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยขณะนี้มุ่งเน้นไปที่กลุ่มปันผลสูง ที่มีนโยบายจ่ายเงินปันผลสม่ำเสมอ
อืม
และสำคัญคือต้องเป็นหุ้นที่มี Market Cap ขนาดใหญ่
อา
เพราะด้วยเม็ดเงินที่มีอยู่มากนะฮะของทางวายุภักษ์
ครับ
ส่วนพวกกอง REIT
อืม
กองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐาน
ครับ
property fund เหล่านั้นเนี่ยให้ผลตอบแทนสูงก็จริง
อือฮึ
และอยู่ในเงื่อนไขหลักเกณฑ์ที่วายุภักษ์จะเข้าไปลงทุนได้ แต่ด้วย Market Cap นะฮะของหลักทรัพย์หรือสินทรัพย์ประเภทดังกล่าวเนี่ยดูแล้วมันยังค่อนข้างเล็ก
อืม
นะฮะมี Market Cap ที่ต่ำกว่าบรรดาหุ้นขนาดใหญ่อยู่มาก ฉะนั้นช่วงนี้วายุภักษ์จึงขอไปให้น้ำหนักการลงทุนกับกลุ่ม Market Cap สูงเอาไว้ก่อน
อืม <laughs> เออครับ
นะ
Market Cap สูงนะ Market Cap สูง
คือพวก REIT พวก Prop Fund
อ่าฮะ อ่า
Infra Fund
ครับ
ให้ปันผลสูงก็จริงแต่ Market Cap มันยังเล็ก ฉะนั้นช่วงนี้เงินวายุภักษ์มันยังมีอยู่เยอะ
อืม
เขาขอไปโฟกัส
อ๋อ
Market Cap ใหญ่ก่อน
อ่า
Market Cap ใหญ่ที่มีปันผลสม่ำเสมอและปันผลสูง
อ่าอ่า
นะอันนี้เป็นเป็นเป็น hint นะฮะ เป็น
ครับ
hint ก็ลองไปสแกนดู
อืม
หุ้นไหน Market Cap ใหญ่ปันผลสูงปันผลสม่ำเสมอ
อ่า ครับ อืม
และที่สำคัญ
อือฮึ
อันนี้เขากล่าวย้ำด้วย
ครับ
ให้ดีเลยมันต้องเป็นหุ้นที่วายุภักษ์
อือฮึ
ยังไม่เคยลงทุนก่อนหน้านี้
อ๋อยังไม่เคยมียังไม่เคยลงทุนก่อนหน้านี้นะครับอ่า
อ่ะนี่ก็เป็นการส่งสัญญาณนะ
ครับ
ก็น่าจะได้เห็นการเข้ามาซื้อระลอกสอง
ครับ
ของวายุภักษ์ในช่วงหลังจากนี้แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
อืม
มันเป็นโอกาสเป็นจังหวะที่ดี
อืม
เพราะว่าหุ้นไทยเนี่ยมันมีการปรับย่อตัวลงมา
อ่าฮะ
ขณะที่รายงานสภาพัฒน์ล่าสุด จี ดี พี ขยายตัวเกินกว่าที่คาดการไว้
อ่าใช่
และเดี๋ยววันพรุ่งนี้ สิบเก้า พฤศจิกายน
ครับ
นายกรัฐมนตรีมีนัดหมายประชุมใช่ไหม
ใช่ก็ชุมเรื่อง
ร่วมกับคณะเศรษฐกิจ
ใช่แล้ว
ของรัฐบาล
ครับ
นะฮะซึ่งก็จะมุ่งเน้นไปที่ สอง มิติใหญ่ๆ
อือฮึ
มิติแรกคือการลดภาระให้กับประชาชน
อ่าใช่
อันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการปรับโครงสร้างหนี้
อ่าใช่
เรื่องของการแบ่งเบาภาระหนี้
อือฮึ
นะซึ่งจะออกมาเป็นรูปแบบใดวิธีการใดเดี๋ยวว่ากัน
อ่าใช่
แต่นี่คือมิติที่หนึ่งคือลดภาระประชาชน
ครับ
มิติที่สอง
อือฮึ
คือการเสริมสร้าง
อือฮึ
ความสามารถในการจับจ่ายใช้สอย
อืมอ่า
กล่าวคือ
ครับ
เพิ่มศักยภาพ
อือฮึอ่า
ด้านการจับจ่ายใช้สอยให้กับประชาชน
อ่าใช่
ส่วนจะออกมาเป็นรูปแบบใด
อือฮึ
วิธีการใดก็เช่นกันเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ่า อ่าเดี๋ยวค่อยว่ากันครับ
นะฮะอันนี้สองมิติใหญ่ๆแต่ก็ดูแล้วน่าจะเป็นเซนติเมนต์เชิงบวกถูกต้องไหมฮะ
อืม อ่าถือว่าเป็น sentiment เชิงบวกนะครับแล้วก็ถ้าดูจากที่คุณวาพูดถึงว่าเน้นของใหญ่นะเน้นหุ้นตัวขนาดใหญ่ Market Cap สูงๆผมไปดูในวันนี้ฮะคุณวาฮะใน สิบ อันดับของหุ้นที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดพบว่ามีหุ้นขนาดใหญ่ทั้งนั้นนะ
อืม
ที่มีราคาเนี่ยถือว่าเป็นบวกนะฮะวันนี้บวกขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญแล้วก็เนี่ยฮะตัวขนาดใหญ่ๆทั้งนั้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นถ้ากลุ่มแบงค์เนี่ยฮะกสิกร บี บี แอล เนี่ยมาเลยนะฮะ
อืม
ถ้าเป็นกลุ่มไฟฟ้าก็กราฟเป็นตัวนำนะครับแล้วก็จะมีสื่อสารก็ Intouch ก็มาด้วยเหมือนกัน Advance ก็มานะฮะกลุ่มค้าปลีกก็ ซี พี โอ นะฮะกลุ่มอย่างวัสดุก่อสร้างอย่างปูนซีเมนต์ไทยวันนี้ก็มาเหมือนกันนะ
อืม
เห็นได้ชัดว่าวันนี้ blue chip มานะ blue chip มานะฮะสำหรับวันนี้แม้ว่าวันนี้เดลต้าเนี่ยอาจจะนิ่งๆนะวันนี้เดลต้า ยังไม่ทำงานนะฮะ
คือผมว่าเดลต้าไม่น่าจะอยู่ใน
ในข่ายนะ
<laughs> Universe การลงทุนนะ
ใช่ใช่โอ้
ของวายุภักษ์
โอ พี อี เป็นร้อยเท่าเนี่ยอาจจะเกินไปเกินไปนะครับ
อาจจะเป็นวายุภักษ์ไต้หวันอันนั้นไม่แน่
เออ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 นะฮะ
<laughs> นะฉะนั้นตัดเดลต้าออกไปเนี่ย
เออ อือหือโอ้โห
K-Bank นะฮะ บี บี แอล
อืม
InTouch
อืมหือ
Advance เอ่อเหล่านี้อยู่ในข่ายหุ้นจ่ายปันผลสูง
อ่าใช่
เอ่อหรือแม้กระทั่ง ซี พี ออล
อือหือ
นะฮะปัจจุบันก็จ่ายอยู่เกือบเกือบ สองเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะฮะแต่ก็เป็นหุ้นที่มันล้อไปกับกระแสการกระตุ้น
อือหือ
เศรษฐกิจ
อ่า
ปูนซีเมนต์ไทยช่วงนี้ผลประกอบการอาจจะไม่ดีการจ่ายปันผลก็อาจจะลดน้อยลงแต่ถ้ามองในแง่ของ
ครับ
Capital Gain
อืม
ด้วยราคาที่มันปรับลงมาลึกมากๆถึงขั้นหลุดสองร้อยบาทมาแล้วเนี่ย
ครับ อือหือ
ผมว่ามันก็เป็นจุดสะสมของวายุภักษ์ได้นะ
อ่า
เพราะว่าผลตอบแทนวายุภักษ์เนี่ยตามเงื่อนไขคือขั้นต่ำ สามเปอร์เซ็นต์
ครับ
ขั้นสูง เก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ถูกไหมฮะแต่นี้บอกว่าถ้าจะเอาสาม
ฮะ ครับ
เออมันก็ดูก็เฉยๆนะ
อืม เออเฉยเฉย
ถ้าจะให้มันเริ่มแบบดูแล้วมันตื่นเต้น
อืม
มันมีสีสัน
อืม
มันก็ต้อง สี่ ห้า หกเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป
อืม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 ใช่
แต่ทีนี้การจะไปให้ได้ผลตอบแทน สี่ ห้า หกเปอร์เซ็นต์ จะไปหวังเงินปันผลอย่างเดียว
อืม
มันก็คงจะไม่ได้
อ่าฮะอ่าฮะใช่
ถูกไหมฮะ
ครับ
ถ้าบอกว่าเอ๊ะจะไปทุ่มให้กับหุ้นใดหุ้นหนึ่งเลยที่จ่าย dividend yield อยู่ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่นั้นมันจะมีความเสี่ยงเรื่อง capital gain นะฮะขออภัยเรื่อง
อ่า
capital loss
อ่าอ่าอ่าใช่
ถูกไหมฮะถ้ามันก็ต้องมีการถัวเฉลี่ยกัน
อืม
ก็คือเอาหุ้นปันผลสูง market cap ใหญ่
อ่า
แล้วก็เป็นพวกที่วายุภักษ์อาจจะไม่เคยลงทุนมาก่อน
ครับ
ก็เมื่อสักครู่ที่เห็นบน list รายชื่อ
อืม
ของหุ้น most active ที่วายุภักษ์ไม่เคยลงทุนมาก่อนก็จะมีอย่าง
อ่า
InTouch
อ่าใช่
มี Advance
ครับ
มี Gulf
อืมใช่
ถูกไหมฮะอันนี้ไม่เคยลงทุนมาก่อน
อ่ะ ไม่เคยมี
แล้วก็ Bank
อืม
K-Bank บี บี แอล
อ่า
วายุภักษ์ก็ไม่เคยลงมาก่อน
อ่าใช่
อ่ะอันนี้เข้าข่ายว่าทำไมฮะ
อืม
จ่ายปันผลสูงอ๋อแต่อาจจะต้องแบ่งตัว
อ่า
Gulf ออกมา
อืม
Gulf เนี่ยปันผลไม่สูง
อ่า
นะฮะแต่อัตราการเติบโตดี ฉะนั้นมันจะไปสะท้อนออกที่
ใช่
Capital Gain
อ่าใช่ใช่
เห็นไหมฮะอันนี้มองแบบเป็นแยกแยกมิตินะ
อ่าอ่าแยก
มิติปันผลก็มีมิติปันผลแล้วก็มิติ Capital Gain ฉะนั้นผมว่าการเข้าไปลงทุนใน
อืม
Gulf อย่างเงี้ย
อืม
หรือในปูนซีเมนต์ไทย เป็นไปได้ว่าวายุภักษ์เล็งเห็นเรื่องของ Capital Gain ที่จะเอามาผนวกรวมกับ
อืม
Yield
อืม
ก็คือตัวปันผลที่ได้จาก K-Bank ได้จาก บี บี แอล
ครับ
ได้จาก InTouch ได้จาก Advance
อืม
นะฮะเอามารวมกันแล้วให้มันเฉลี่ยเกินกว่าผลตอบแทนขั้นต่ำที่กำหนดเอาไว้
อืมก็คือสูงกว่าสามเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับนะฮะอ่า
นะอันนี้ก็
ครับ
เรียกว่าเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลข่าวสารกันละกัน
ครับอืม <laughs> วิเคราะห์ข้อมูลข่าวสาร
แยกเป็นมิติไป
<laughs> อ่าใช่
แต่ว่ามันก็สอดคล้องกับหลักการทางการเงินคือมันจะไปหวังปันผลอย่างเดียวมาให้ได้ สามถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ มันไม่มีทางหรอก
อืมใช่ใช่
ถูกไหมฮะมันต้องเอา
ใช่
Capital Gain เข้ามาช่วยด้วย
อ่าใช่แล้วนะครับ
แล้ว Capital Gain จะซื้ออะไรอะหุ้นใหญ่
นั่นน่ะสิ
ปูนซีเมนต์ไทยนี่น่าจะลงหนักที่สุดแล้วมั้งในบรรดาหุ้น
เอ่อขนาดใหญ่เลยนะลงหนักแล้วนะ
ใน top ห้าผมว่าก็น่าจะปูนซีเมนต์ไทยแล้วมั้ง
อ่าก็ถือว่าลงจากสามร้อยแล้วก็หลุดสองร้อยปัจจุบันเนี่ย
โอ้โห
อ๋อนะฮะ
หลุดสามร้อยว่า
ครับ <laughs> ว่าว่าว่า
วันนั้นเฮ้ยน่าซื้อนะ
อืม
มาถึงสองร้อยห้าสิบอู้ยิ่งน่าซื้อใหญ่เลย
เออ
โอ้แต่ถ้าซื้อไปนี่ไส้แตกเลยเพราะวันนี้หลุดสองร้อย
<laughs> ใช่แต่ ใช่หลุดสองร้อยแต่ก็พยายามจะกลับมาให้ได้นะฮะสองร้อยเนี่ยเดี๋ยวรอดูนะฮะแนวต้านแรกๆเลยฮะสำคัญเลยทีเดียวนะครับ
โอเคอ่ะอันนี้ก็เป็นข่าว
ฮะ
sensational นะฮะเชิงสีสันก็เดี๋ยวดูว่านกวายุภักษ์จะเริ่มปฏิบัติการ
ครับ อืม อืม
ระลอกที่สองได้หรือยัง
อ่า
เงียบมาหลายสัปดาห์
อ่า
นะนักลงทุนเขาก็เรียกร้องถามหา
ครับ อืม <laughs> เออถามหานะ
โอ้ย
เออ
ก่อนหน้าเนี่ยช่วงก่อนระดมทุนช่วงระดมทุน
โอ้โห อ่า
มีเดาอยู่เยอะนะ
เออ
หลายคนเขาก็สบประมาทวายุภักษ์จะดีจริงหรือ
ครับ
จะทำอะไรได้จริงหรือเปล่าแต่นี่ไง
อืม อืมอืมอืม
เอาเข้าจริงพอวายุภักษ์เขาผ่อนเครื่องหน่อย
อ้าว
แหม
เออ
ถามหากันจัง
เออ
วายุภักษ์อยู่ไหน
เออมีคนแอบเปรียบเปรยนะคุณบุระในช่วงนี้ผ่านมาหน้าฝนไง
เออ ครับ
นกมันปีกเปียกอยู่
อ๋อ
อ่าตอนนี้ ปลายฝนต้นหนาวแล้วปีกแห้งแล้ว
ฝนน่าจะสะเด็ดน้ำแล้วนะ
อ่าเพราะฉะนั้นก็เริ่มบินได้อีกรอบหรือเปล่าเออนะฮะ
อ่าแต่มันก็น่าคิดนะเพราะเงินวายุภักษ์ยังเหลือเยอะไง
อ่า ใช่ใช่
ถ้าจะให้ได้ต้นทุนที่มันมีความได้เปรียบวันนี้ก็ต้องชิงซื้อก่อนไทย อี เอส จี
อืมใช่ชิงก่อนนะเดี๋ยวไทยอีจีเข้าเดี๋ยวต้นทุนสูงขึ้นนะ
ถูกไหมล่ะ
อ่าใช่ใช่นะครับ
โอเค
นะฮะ